ชาวบ้านตำบลหนองสออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ฮือฮางานแต่งงานเด็กฝาแฝดชายหญิงสองพี่น้องวัย5 ขวบโดยมีค่าสินสอด3 ล้านบาท ระบุเป็นการแต่งงานที่แปลกที่สุดไม่เคยมีมาก่อนในพื้นที่ โดยมีเพื่อนๆเด็กๆวัยเดียวกันและญาติพี่น้องร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง โดยนางกัญญาภักดิ์เกี่ยวพันงามอายุ32 ปีซึ่งเป็นมารดาเจ้าบ่าวและเจ้าสาวระบุว่าเป็นการแต่งงานเพื่อแก้เคล็ดหลังจากที่ตนนอนฝันร้ายโดยมีผู้หญิงขี่เครื่องบินมาพรากลูกรักไปเชื่อว่าการจับลูกฝาแฝดเข้าพิธีแต่งงานแล้วสามารถแก้เคล็ดรับโชคปีใหม่ปีขาลหรือปีเสือประสบความสำเร็จในชีวิตมีอายุยืนยาวรวมทั้งเด็กจะเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ในอนาคต โดยที่บ้านเลขที่2บ้านหนองสอหมู่ที่7ตำบลหนองสออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มีการจัดงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาววัย5 ขวบขึ้นโดยเฉพาะคู่บ่าวสาวเป็นพี่น้องชายหญิงฝาแฝดมีขั้นตอนการแต่งงานที่ปฏิบัติตามประเพณีเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปซึ่งสร้างความสนใจกับชาวบ้านและเด็กๆในวัยเดียวกัน สังเกตจากการเข้าร่วมขบวนแห่ขันหมากและแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวเป็นจำนวนมากโดยการจัดงานนั้นเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยสีสันของงานเริ่มที่ขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวซึ่งมีญาติผู้ใหญ่ฝ่ายพ่อญาติญาติพร้อมกับเพื่อนร่วมรุ่นถือสินสอดซึ่งเจ้าบ่าวคือน้องภูผาหรือเด็กชายภูมิพัฒน์อิ่มประเสริฐวัย5 ขวบแต่งกายด้วยชุดผูกไทสุดหล่อกับเพื่อนเจ้าบ่าวเดินนำขบวน โดยมีญาติผู้ใหญ่สูงวัยโห่แห่ขันหมากนำขบวนและมีญาติตั้งขบวนฟ้อนรำด้วยความสนุกสนานเมื่อขบวนขันหมากเคลื่อนมาถึงบ้านเจ้าสาวมีญาติของฝ่ายเจ้าสาวล้างเท้าให้กับเจ้าบ่าวก่อนที่เจ้าบ่าวจะเข้าพิธีบายศรีสู่ขวัญกับเจ้าสาวซึ่งจะต้องผ่านประตูเงินประตูทองซึ่งเจ้าบ่าวจะต้องจ่ายค่าผ่านประตูตามธรรมเนียมซึ่งทางเจ้าบ่าวอาจจะงงอยู่บ้างว่าต้องจ่ายเงินค่าอะไรเนื่องจากยังอยู่ในวัยเด็กและไม่เคยมีประสบการณ์ร่วมงานแต่งงานมาก่อน จากนั้นทางญาติฝ่ายเจ้าสาวได้แจ้งกับฝ่ายเจ้าบ่าวนำสินสอดทองมั่นที่ตกลงกันไว้นำออกมานับโดยเป็นเงินค่าสินสอดจำนวน3 ล้าน 9 บาทซึ่งเป็นธนบัตรจริงจำนวนหนึ่งและมีแบงก์กาโม่นอกจากนี้ยังมีสร้อยคอทองคำแหวนทองน้ำหนักรวมประมาณ19 บาท หลังจากนับสินสอดครบถ้วนตามที่ตกลงกันไว้และมีการส่งของขวัญให้กับคู่บ่าวสาวซึ่งเป็นตุ๊กตาบาร์บี้และรถของเล่นซึ่งทางฝ่ายเจ้าบ่าวได้จูงมือเจ้าสาวคือน้องแพรไหมหรือเด็กหญิงภัทรดาอิ่มประเสริฐวัย5 ขวบแต่งกายด้วยชุดสาวภูไทยแสนสวยและเพื่อนเจ้าสาวมานั่งข้างเจ้าบ่าวเพื่อร่วมพิธีสู่ขวัญบายศรีตามประเพณีโดยมีพ่อพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธี ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน พลตำรวจตรีณัฐพงษ์สัตยานุรักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วแถลงผลการจับกุมขบวนการลักรถจักรยานยนต์ส่งขายประเทศเพื่อนบ้านมีผู้ต้องหาจำนวน2รายเป็นชาวไทย1รายและชาวกัมพูชา1รายพร้อมกับของกลางรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุและรถจักรยานยนต์ของกลางรวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการโจรกรรมรถ สำหรับคดีดังกล่าวสืบเนื่องจากเวลา 2:30 น.วันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานางสาวปารวรรณไพรำอายุ 21 ปีซึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศ หลังจากเลิกงานประจำแล้วได้ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน 1กไก่ดชด2253 สระแก้วไปจอดไปที่ข้างห้องเช่าในช่วงเย็นจากนั้นได้เข้าไปพักผ่อนเมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้าเพื่อจะออกไปทำงานปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ได้หายไปจากที่จอดรถจึงไปแจ้งความไว้กับตำรวจสภ.อรัญญประเทศให้ช่วยติดตาม ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนออกติดตามแกะรอยจากกล้องวงจรปิดกระทั่งพบว่ามีคนร้าย2คนขับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวพร้อมกับรถอีกคันหนึ่งมุ่งหน้าไปยังอำเภอโคกสูงจึงประสานชุดสืบสวนสภ.โคกสูงติดตามกระทั่งพบว่ารถที่ถูกโจรกรรมไปนั้นถูกนำไปซุกซ่อนที่ป่ามันท้ายหมู่บ้านหนองจานหมู่ที่3ตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วและเตรียมนำออกขายประเทศเพื่อนบ้านจึงเข้าจับกุมผู้ต้องหาคือนายบุญชมเพ็ญโคกสูงอายุ38ปีซึ่งเป็นชาวไทยและนายเหือนอานอายุ26ปีชาวกัมพูชาพร้อมกับของกลางนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.โคกสูง ทางด้านนายบุญชมผู้ต้องหาชาวไทยให้การว่าก่อนหน้านี้ตนไปทำงานเฝ้าสวนย่านนิคมพัฒนาในพื้นที่จังหวัดระยองและได้รู้จักกับชาวกัมพูชาซึ่งก่อนหน้านี้รับจ้างขี่รถมาส่งที่ชายแดนได้คันละ 5,000 บาทโดยทำมาแล้วมากกว่า10 ครั้งโดยครั้งนี้ได้ผันตัวเองมาก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์และนำส่งข้ามไปขายประเทศเพื่อนบ้านเอง โดยชาวกัมพูชาจะเป็นคนติดต่อนายหน้าฝั่งกัมพูชาให้มารับรถที่บริเวณช่องทางธรรมชาติหากนำข้ามไปได้จะได้ค่าตอบแทนคันละ 20,000 บาทขึ้นไป โดยจะแบ่งค่าติดต่อกับชาวกัมพูชาต่อครั้งคันละ 3,000 ถึง 5,000 บาท โดยนางสาวปารวรรณผู้เสียหายเผยว่าหลังจากที่ได้รถจักรยานยนต์คืนตนรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากช่วงที่รถหายตนลำบากมากเพราะต้องไปทำงานและรถคันนี้ยังต้องผ่อนชำระส่งอยู่รู้สึกดีใจที่ตำรวจช่วยติดตามและจับกุมคนร้ายได้โดยตนเองได้มอบกระเช้าเพื่อเป็นการขอบคุณและให้กำลังใจกับตำรวจทุกนายและขอให้เป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไป ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน นาวาเอกทวีวงศ์วานผู้อำนวยการฝึกกำลังประชาชนตำบลชายแดนศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นประธานในพิธีปิดโครงการการฝึกกำลัง9หมู่บ้านจำนวน60คนและพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมที่ศาลาการประเรียนวัดอรุณราชพัฒนา นาวาเอกทวีวงศ์วานผู้อำนวยการฝึกกำลังประชาชนตำบลชายแดนกล่าวว่าตามที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดให้ศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนดำเนินการฝึกกำลังประชาชนตำบลชายแดนตำบลคลองใหญ่ โดยเริ่มดำเนินการฝึกมาตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 มกราคมโดยได้ดำเนินการฝึกสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ซึ่งประชาชนที่ผ่านการฝึกในครั้งนี้สามารถช่วยเหลืองานของทางราชการในด้านการเฝ้าระวังด้านความมั่นคงตามหมู่บ้านแนวชายแดนเพื่อเสริมการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐต่อไป วิเชียร ม่วงศรีรายงาน นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลด้านการดำเนินงานตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพของพัฒนากร ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นหน่วยงานหลักในภารกิจในการสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนรวมทั้งประสานการพัฒนาชุมชนร่วมกับส่วนราชการองค์กรและประชาชนตลอดจนปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงและชุมชนพึ่งพาตนเองได้ โดยอาศัยกำลังหลักของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอ อาทิการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล การส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือโอท็อปการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐทั้งนี้ตามนโยบายของจังหวัดอุตรดิตถ์เน้นการขับเคลื่อนสานต่อของกิจการโอท็อปการพัฒนาคุณภาพชีวิตขจัดปัญหาความยากจนที่มีทั้งจังหวัดประมาณ 400 กว่าครัวเรือนรวมถึงการพัฒนาพื้นที่ทำกินและสานต่อโครงการโคกหนองนาอีกด้วย นาคาคาเลิศรำรายงาน นางสาวณัฐฐาจำนงอายุ 29 ปีมีอาชีพขายข้าวแกงที่ตลาดทับทันได้เผยกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาหลังจากการขายข้าวแกงเสร็จแล้วเธอและสามีได้กลับเข้าบ้านโดยเข้านอนตามปกติจนกระทั่งช่วงดึกได้ยินเสียงหมาในกรงที่บ้านส่งเสียงเห่าสักพักก็มีเสียงคล้ายปืนดังขึ้นหนึ่งนัดต่อมาได้ยินเสียงดังตามมาอีก2 ครั้งจนทำให้ตนเองและสามีตกใจกลัวนอนไม่หลับทั้งคืน เมื่อมาถึงช่วงเช้าได้มาเปิดกล้องวงจรปิดดูพบเสียงคล้ายปืนดังขึ้นอยู่หลายครั้งบริเวณหน้าบ้านของตนเองสักพักมีกลุ่มวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์อยู่หลายคันขับผ่านหน้าบ้านไปตนจึงได้นำคลิปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทับทันเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโดยนางสาวณัฐฐายืนยันว่าตนเองไม่เคยมีเรื่องกับใครพร้อมกับฝากถึงกลุ่มวัยรุ่นว่าสิ่งที่ทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ทุกวันต้องออกทำมาหากินกลางคืนต้องมานั่งกลัวเสียงดังคล้ายปืนอีกผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บริเวณนั้นก็ตกใจกลัวหวั่นพลาดไปโดนชาวบ้านเสียชีวิตซึ่งหากวัยรุ่นดื่มสุรากันแล้วก็ขอให้หยุดนอนอยู่ที่บ้านจะดีกว่า ทางด้านนายศิลปชัยก้าสาวริกรรมอายุ 61 ปีชาวบ้านรายหนึ่งเผยว่าบ้านของตนเองนั้นอยู่ไกลก็ยังได้ยินเสียงแต่ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเสียงพลุหรือว่าเสียงปืนดังซึ่งก็ทำให้ตนเองตกใจกลัวและนอนไม่หลับเนื่องจากช่วงใกล้เช้านั้นต้องตื่นนอนเพื่อเตรียมข้าวของออกไปขาย ทั้งนี้ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทับทันได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกับเร่งสืบสวนจากกล้องวงจรปิดเพื่อหากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ซึ่งหากเป็นเสียงปืนดังและเป็นการสร้างความเดือดร้อนก่อเหตุรำคาญให้กับประชาชนก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย สำเนาทองศรีรายงาน